สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ ก็จะต่องาน Event Exclusive Color Edition นะครับ วันนี้ก็จะมากับ Beerus วันนี้เปลี่ยนใจไม่กรีดเนี่ย ดึงเลย จะได้ไหม
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
แทนแทน Beerus Event Exclusive Color Edition นะฮะ
อย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที เรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมี
เปลี่ยนหัว มีหาง มือ จบการอ่าน
คู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
โอ้โหครั้งนี้มีพันรอบขามาด้วย
สักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม
แกะเอาก็ได้
สักที่ใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกัน ที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคง
ดูกันชัดๆกับ beerus แมวอียิปต์ ยกได้แค่นี้ ติดไหล ต้องหมุนก่อน มีตำหนิจากโรงงานฮะ ข้างนี้ก็มีเป็นลายๆเลย
เธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอ
หมุนได้นะ แขนเนี่ย หมุนวีดอย่างนี้ได้ ข้อมือหมุนได้
ฝันไม่บารฝันหรือว่ายามตื่น
ก้ม ก้มหน้า เงยหน้า เงยหน้าได้เท่านี้ ใช้สวง ใช้อกช่วย เงยขึ้น เปิดเลย <laughs> เปิดเลย หมุนผิดทาง เกือบหักแล้วเนี่ย แหกขาได้ โอเค แหกได้นะ เตะไปข้างหน้า อ๋อ เขาดึงลงมาได้นะฮะ ตรงนี้ มันก็เลยทำให้เตะไปข้างหน้าได้ แล้วเตะไปข้างหลัง เตะได้เหมือนกัน งอได้ถึงขนาดนี้เลย ข้อขา ปลายเท้า แทนแทน เสียบหางสิ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่
มันต้องทางไหนวะ
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
หาวนอน มีน้ำตาให้ด้วย
ไม่พอใช่ไหม
หาวนอนมีน้ำตาด้วยนะฮะ หาวน้ำตาตก
ต้องการรอไม่ว่าจะรักใคร
โมโห
ก็เจ็บกลับมาทุกที
ถ้าปล่อยพลัง ถ้ากรรมอะไรสักอย่าง กรรมอะไรดี เหมือนไม่มีอะไรมาให้นะ ฮึดหาว หาวกินกำปั้นได้เลย โอ้ยหาวหาว หาว หาวกินกำปั้นได้เลยอะ เปลี่ยนเนี่ย ผมเห็นผมจะหาวไปด้วยเนี่ย ตรงคอก็มีรอยนิดหน่อยนะฮะ ไหน beerus ยืนดีๆสิจ๊ะ
แชร์จิตใจให้เราเดิน
อ่ะ
คู่กันเบื่อแล้วที่ฟัง
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการเทียบความสูง คนแรกเลย whis ยืนตรงๆก่อน เก็บมือไว้ เก็บมือไว้ก่อน โงกุล Bulma Mark 1 Mark 85 Mark 85 นี่ก็สูงนะเนี่ย กัปตันอเมริกา Final Battle Edition Harry Potter อ่ะ อยู่นี่นะ อายาเซ คุณลุงธานอส นี่ม่วงเหมือนกันเลยม่วง โซ่ Avenger Assemble น่าจะลกพอแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม
Whoa, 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 whoa.